สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะกำลังเจอนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเรียนจบ คือภาพฝันหลังรับปริญญาเนี่ยกับความเป็นจริงในตลาดแรงงานไทยที่แบบว่าการหางานมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คิดไว้อะครับ เรามีข้อมูลมาจากทั้งบันทึก แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่สะท้อนเสียงจริง ๆ ของคนที่เจอปัญหานี้เลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูทำความเข้าใจความท้าทาย แล้วก็ดูว่าพอจะมีทางออกอะไรบ้าง เปิดมาด้วยตัวเลขที่แบบน่าสนใจมากเลยครับ รู้ไหมครับว่ามีสถิติออกมาว่า บัณฑิตจบใหม่เนี่ยถึง 67%เลยนะ ที่ยังหางานทำไม่ได้ภายในปีแรกที่จบ
โห 67%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรือถ้ามองอีกมุมคือจากฝั่งบริษัทเองเนี่ยมีตำแหน่งงานแค่ 2.6%เท่านั้นเอง ที่บอกว่าไม่ต้องการประสบการณ์
ตัวเลขนี้มันสะท้อนภาพชัดเจนมากเลยนะคะ คือปัญหาหลักๆ เลยก็คือความต้องการของตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยยังเน้นคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน
ครับ
โดยเฉพาะถ้าไปดูสายงานอย่างบริหารจัดการเนี่ยชัดเลยค่ะ ประมาณ 56%กว่าๆ ต้องการคนที่มีประสบการณ์อย่างน้อย 3 ปีขึ้นไป
โห 3 ปี
ใช่ค่ะ หรืออย่างสายกฎหมายเองก็เหมือนกัน ประมาณ 45%ก็ต้องการประสบการณ์ 3 ปี คือมันทำให้พื้นที่สำหรับเด็กจบใหม่จริง ๆ เนี่ย มันค่อนข้างจำกัดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ พอฟังตัวเลขเรานึกถึงความรู้สึกกดดันของน้องๆเลยนะครับ อย่างในข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มีกรณีน้องที่จบบัณฑิตอักษร เอกภาษาเกาหลี
ค่ะ
คือหลักสูตรอาจจะไม่ได้บังคับเรื่องฝึกงานหรือสหกิจโดยตรง แต่ว่าน้องเขาก็พยายามหาประสบการณ์เองนะ ช่วงปิดเทอมอะไรอย่างนี้
ก็คือพยายามปรับตัว
ใช่ครับ พยายามปรับตัวพยายามดิ้นรน แต่ก็ยังเจอความยากอยู่ดี โดยเฉพาะไอ้ตรงที่ต้องเลือกระหว่างงานที่อาจจะไม่ชอบ แต่มันจำเป็นต้องทำไปก่อนเพื่อให้อยู่ได้
ค่ะ เข้าใจเลย
กับการที่แบบจะรอแต่งานที่ชอบจริง ๆ ซึ่งพอเป็นเด็กจบใหม่ เงินเดือนเริ่มต้นมันก็อาจจะไม่พอค่าครองชีพในยุคนี้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ ความตึงเครียดตรงเนี้ยมันเห็นชัดมากเลยในข้อมูล
ครับผม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือปัญหามันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่องว่า มีหรือไม่มีประสบการณ์ทำงาน
ครับ ยังไงล่ะครับ
มันโยงไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราอาจจะเรียกว่า ความไม่สอดคล้องกันหรือ mismatch นะคะ
mismatch
ใช่ค่ะ คือ mismatch ระหว่างสิ่งที่ระบบการศึกษาเราผลิตออกมา กับสิ่งที่ตลาดแรงงานต้องการจริงๆอะค่ะ ข้อมูลมันชี้ว่าบัณฑิตปตรีเนี่ยเข้าสู่ตลาดแรงงานเยอะมากนะ ประมาณ 60%ได้
ครับ
แต่ว่าตำแหน่งงานที่ต้องการวุฒิปตรีจริงๆเนี่ยกลับมีแค่ราวๆ 15%เท่านั้นเอง
อ้าวเหรอครับ แล้วที่เหลือล่ะครับ
ตำแหน่งงานส่วนใหญ่ที่เปิดรับจริง ๆ กลับต้องตอนทักษะระดับมปลาย หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ มันเลยเกิดช่องว่างไงคะ ระหว่างความคาดหวัง ทักษะที่เรียนมาในมหาวิทยาลัย กับทักษะที่ตลาดต้องการจริง
อ๋อ
เข้าใจเลยครับ คือเหมือนกับว่าเรียนมาอย่างหนึ่งแต่พอจะทำงานจริง นายจ้างส่วนใหญ่อาจจะมองหาทักษะอีกแบบหนึ่งหรือเน้นประสบการณ์มากกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วแบบนี้ในข้อมูลที่เรามีเนี่ย พอจะมีพูดถึงแนวทาง หรือว่ามีความช่วยเหลืออะไรที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้บ้างไหมครับ
ก็มีพูดถึงความพยายามจากฝั่งภาครัฐอยู่เหมือนกันค่ะ เช่น พวกโครงการที่พยายามเข้ามาเป็นตัวกลาง จับคู่งานให้ตรงกับทักษะของน้องๆจบใหม่
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีแบบว่ารัฐช่วยสนับสนุนค่าจ้างส่วนหนึ่งให้กับบริษัทที่รับเด็กจบใหม่เข้าทำงานด้วยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานมากขึ้น
อือหือ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นความพยายามช่วยลดช่องว่าง แล้วก็กระตุ้นการจ้างงานในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะยังไม่ได้ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหา mismatch ทั้งหมดซะทีเดียว
เข้าใจครับ แสดงว่าถึงแม้จะมีโครงการเข้ามาช่วยอยู่บ้าง ช่วยบรรเทาไปได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าภาพรวมๆมันก็ยังคงเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับน้องๆอยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ คือสถานการณ์นี้มันสะท้อนความตึงเครียดที่มันฝังรากลึกเหมือนกันนะคะ ระหว่างความคาดหวังของบัณฑิตจบใหม่ที่อยากจะใช้วิชาความรู้ที่อุตส่าห์เรียนมาต้องหลายปี
ครับ
กับความเป็นจริงของตลาดที่ยังไงยังไงก็ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ที่จับต้องได้ แล้วบางทีก็เป็นทักษะคนละชุดกับที่มหาวิทยาลัยเน้นสอนด้วยซ้ำโครงการของภาครัฐก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ดีค่ะ แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับความท้าทายเชิงโครงสร้างอันนี้
เป็นภาพที่ซับซ้อนแล้วก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่อาจจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือว่า นอกจากมาตรการช่วยเหลือเฉพาะหน้าจากภาครัฐแบบนี้แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างจริง ๆ มันควรจะเป็นยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับหลักสูตรการศึกษา ให้มันทันกับตลาดมากขึ้นไหม หรือว่าการปรับมุมมองของนายจ้างเอง ต่อศักยภาพของเด็กจบใหม่
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจ
และในขณะเดียวกัน น้องๆบัณฑิตเอง จะสามารถเตรียมตัวหรือพัฒนาทักษะที่จำเป็น เพื่อรับมือกับภูมิทัศน์ตลาดแรงงานที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็ท้าทายแบบนี้ได้ยังไงบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ค่ะ